เมื่อมาถึงหน้าเรือนของเจ้าสาวนะคะเจ้าบ่าวจะยืนด้านหลังเท่าแก่ฝ่ายชายนะคะ นะคะกราบเรียนเชิญเท่าแก่ฝ่ายหญิงสอบถามขบวนขันหมากค่ะ
ครับก็วันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันเลิกงามยามดีนะครับ ทราบว่าท่านเศรษฐีท่านมหาเศรษฐีนะครับ ได้เดินทางยกขบวนมานะครับมาทำอะไรครับเนี่ย
ครับวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสิริมงคล
ว้าว
ทาง ครอบครอบครัวของเจ้าบ่าวนะครับก็ได้นำขบวนขันหมาก
ค่ะ
ความเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ความเจริญรุ่งเรือง
ค่ะท่าน
ความก้าวหน้า
ค่ะ
ความร่ำรวย
ว้าว
ความมั่งมีสีสุข
สุดยอด
มามอบให้กับบ้านนี้
ค่ะ
ขออนุญาตเข้าไปข้างในนะครับได้ไหมครับ
ว้า วสุดยอดจริงๆอ่ะท่านจะว่ายังไงอ่ะ
ครับเมื่อนะครับท่านเศรษฐีท่านมหาเศรษฐีนะครับ
ค่ะ
ได้ยกขบวนมานะครับแล้วก็นำสิ่งดีๆเข้ามาอันเป็นมงคล
ค่ะ
นะครับ ในเล่านะครับทางเจ้าสาวจะไม่เชิญท่านเข้ามานะครับก็ขอนะครับอนุญาตเชิญท่านเข้ามาสู่บ้านเจ้าสาวยินดีครับเชิญเลยครับ
ยินดีต้อนรับนะคะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเศรษฐีท่านมหาเศรษฐีตัวจริงนะคะ